วันนี้มาเจออีกแล้วนะครับรังไม่ใหญ่ฮะอยู่กับต้นสักนะครับ ทรงนี้เต็มแล้วนะฮะคอนขาวนะครับ คอนขาวปลายกกนะฮะ เอาครับผม มาเจอในป่ายูคาอีกแล้วนะครับ เจอแต่ผึ้งมาใหม่ทั้งนั้นเลยนะครับ ต้องวัดดวงปล่อยไว้นะครับ ไปกันต่อครับผม เดินมาดูต้นที่เคยตีนะครับ เมื่อก่อนเกาะ 6-7 ลังนะครับ นี่สูงนะฮะ แต่ตอนนี้มี2ลังนะครับ อ่อนนะครับ อีกลังแก่นะฮะ นี่นะครับ อ่อนนะมาใหม่ครับ ใหญ่นะครับ เป็นต้นกระพุงนะครับ หรือต้นกระปุงเนี่ยนะครับ ที่ผึ้งชอบเกาะนะ ตอกถอยไม่กี่ลูกครับ ส่วนกิ่งนี้อีกหลังนะครับ อันนี้แก่แล้วนะครับ ผมเห็นตั้งแต่อ่อนนะ รังหน่อยเดียวนะครับ ตัวเยอะกว่ารังนะครับ ถ้าเกสรไม่ค่อยมีผึ้งจะเกาะทรงนี้เลยนะครับ หัวน้ำน้อยนะฮะไม่คุ้มครับ ปล่อยไว้นะครับ หลังทะล้อมอไซค์นะหลังนี้ แต่หลังโน้นอ่อนใหญ่นะครับ กำลังทำรังนะฮะ ไปกันต่อครับผม